สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้บัวก็นำมาพบกับเหรียญปีพ.ศ. 2543 นะคะ เป็นเหรียญหมุนเวียนติดอันดับด้วยนะคะเหรียญรุ่นนี้ปี 2543 เป็นเหรียญที่ติดอันดับ 6 ค่ะ เป็นติดอันดับ 6 ของเหรียญหายากนะคะ ค่ะสำหรับขนาดความกว้างความยาวของเหรียญก็จะอยู่ที่ขนาด 26 มิลนะคะ น้ำหนักอยู่ที่ 8.5 กรัม จำนวนการผลิตของเหรียญรุ่นนี้ก็จะอยู่ที่ 1,666,000 เหรียญนะคะ ก็ไม่มากไม่น้อย แต่ก็ติดอันดับเหรียญหายากค่ะ 1,666,000 เหรียญ ถ้ากระจายกระจายกันทั่วประเทศก็นับว่าหายากนะคะท่านผู้ชมอยู่ในมือของท่านผู้ชม หรืออาจจะผ่านไปแล้วผ่านเลย หรือว่าหายาก หรือว่าเก็บเข้าคลังแล้วก็ ถ้าจำนวนไหลเข้าคลังแล้วก็ออกยากนะคะท่านผู้ชมสำหรับเหรียญรัชกาลที่ 9 พระเศียรเล็ก เพราะว่าเป็นเหรียญที่กำลังถูกกวาดต้อนเข้าคลังนะคะ จะมีการผลิตเหรียญรุ่นใหม่มาทดแทนนะคะสำหรับเหรียญรุ่นเก่าที่เข้าคลังแล้วก็ไม่สามารถออกมาได้นะคะ เพราะว่าเป็นเหรียญเก่า ก็จะเก็บไปปั๊มแล้วก็ผลิตขึ้นใหม่ค่ะ ก็จะเป็นหมุนเวียนนะคะสำหรับเหรียญปีนี้นะคะ ก็จะเป็นเหรียญที่น่าสะสมอีกหนึ่งเหรียญนะคะ ติดอันดับ 6 ของเหรียญหายาก ที่บัวเข้าไปดูก็จะเห็นแต่ละร้านนะคะ ของ Lazada เขาก็จะมีร้านแต่ละร้านที่ขึ้นโบรชัวร์ให้ดูนะคะว่าเขาจะขายกันเหรียญละเท่าไหร่ แต่ราคารับซื้อก็คงจะ drop ลงนะคะ อันที่บัวเอานำมาโพสต์ขึ้นหน้าจอก็จะเห็นนะคะโบรชัวร์ที่บัวขึ้นโบรชัวร์แต่ละเหรียญแต่ละเหรียญในราคาจำนวนจะแตกต่างกันนะคะ ขึ้นอยู่กับความนิยมและความชื่นชอบของนักสะสมนะคะ บัวได้เข้าไปดู3ร้านนะคะ 3ร้านที่บัวได้เข้าไปจิ้มดูใน Lazada ก็จะขึ้นเอาร้านที่1ก่อนนะคะ ที่เรียงตาม ถูกไปหาแพงนะคะ สำหรับร้านที่ถูกสุดนะคะ ก็จะอยู่ที่เหรียญละ 40 บาทค่ะ ตามสภาพเหรียญด้วยนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวโบจะขึ้นโบชัวให้ดูว่า สภาพเหรียญเป็นยังไง หน้าตาเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวโบจะพลิกให้ดูค่ะ สำหรับเหรียญขนาดนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณนี้แหละค่ะ 10 บาทรัชกาลที่9ติดอันดับ6นะคะ เหรียญหายาก ซูมเข้าไปใกล้ๆนะคะ จะเห็นความแตกต่าง อ้าว เจอแล้วนะคะ เหรียญรุ่นนี้จะคล้ายๆกับเหรียญปีพ.ศ. 2500 ที่บัวได้โพสต์ไปเมื่อวันก่อนเป็นเหรียญปีพ.ศ. รุ่นอะไร ปีพ.ศ. 2532 ที่แบบ สระอูบล็อก ลงนะคะ เห็นไหมคะ กล้องจะสั่นๆหน่อยขออภัยค่ะ จะซูมเข้าไปชัดๆนะคะ เห็นไหมคะ พอสำเภาสระอูจะจ้ำลง ขอบเหรียญค่ะ เห็นไหมคะ ตรงดอเด็กด้วยนะคะ จะเป็นรอยจ้ำลงนะคะ รอยปั๊มลงของ ขอบเหรียญ สระอูจะจ้ำลงด้านล่างนะคะ เห็นไหมคะ จะหายไปค่ะ เพราะว่าโดนตอกอย่างรุนแรง เป็นเหรียญที่น่าสะสมอีกหนึ่งเหรียญค่ะ เหรียญติดอันดับเหรียญหายาก สำหรับที่ท่านที่ต้องการเหรียญรุ่นใหม่ๆ ก็เข้าไปดูไปชมได้ค่ะ ขนาดของเหรียญก็อยู่ที่ 26 มิลนะคะ 8.5 กรัมน้ำหนัก จำนวนการผลิตก็อยู่ที่ 1,666,000 เหรียญค่ะ ก็หาไม่ยากค่ะ ทบทวนอีกทีหนึ่งค่ะ แต่ละร้านที่บัวเข้าไปดูก็จะอยู่ที่ ร้านแรกนะคะ อยู่ที่ 40 บาทนะคะ บูชัวตามนี้เลยค่ะ 40 บาท จะขึ้นหน้าจอให้ดูนะคะ ร้านที่มาหาร้านที่2นะคะ ร้านที่2ก็อยู่ที่ 75 บาทค่ะ ก็ตามนี้เลยนะคะ ราคา ขายส่งนะคะ แล้วก็ร้านที่3ก็จะอยู่ที่ 175 บาทค่ะ ขายส่งนะคะ จำ แปลกด้วยค่ะ ด้านหลังพระอุโบสถวัดอรุณ ก็สวยงามค่ะ พระปรางวัดอรุณนะคะ จะคมชัดอยู่ค่ะเหรียญรุ่นนี้ ถึงแม้จะผ่านการใช้งานมาแล้วยอดพระปรางก็จะคมชัดค่ะ ไม่มีเรียบไม่มี การถูกไถออกนะคะ ในระหว่างการปั๊มการผลิต จะสมบูรณ์ค่ะเหรียญรุ่นนี้ ก็จะสึกบ้างเล็กน้อยนะคะตรง ยอดเงาเงาของเจดีย์ แต่ก็ถือว่าสมบูรณ์ค่ะสำหรับ เหรียญที่ผ่านการใช้งานมาแล้วอย่างโชคโชน ขอบฟันเฟืองนะคะ โลหะสองสีนะคะเหรียญรุ่นนี้ นิกเกิลสอดไส้ทองแดงค่ะ ด้านหน้าก็จะเป็นพระเศียรเล็กนะคะของรัชกาลที่9ในหลวงภูมิพลอดุลยเดชค่ะ หรือปัจจุบันก็จะเรียก พระชนกนาถนะคะ ก็ น่าสะสมอีกหนึ่งเหรียญค่ะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะท่านผู้ชม สำหรับท่านที่ชอบช็อป หรือเข้าไปดูไปชมค่ะ Lazada หรือ Shopee เข้าไปดูได้ค่ะ หรือต้องการสะสมสั่งได้เลยค่ะ ราคาส่งค่ะ แต่บางร้านเขาก็จะ ลดให้เป็นพิเศษนะคะบางร้าน สำหรับ ใครที่โชคดีเข้าไปดูตรงช่วงที่ลดราคาค่ะ ก็จะถูกลงนิดหน่อยค่ะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับเหรียญหายากรัชกาลที่9เหรียญปีพ.ศ. 2541โอ้ยขออภัยค่ะ เหรียญปีพ.ศ. 2543 ค่ะเบอร์ ก็ ฝากไว้ด้วยค่ะเหรียญปีรุ่นนี้ สำหรับท่านที่ต้องการเหรียญใหม่นะคะก็ลองเข้าไปดูค่ะ ใหม่ขนาดไหนก็ สามารถดูได้ค่ะ ชอบสะสมเหรียญใหม่หรือว่าชอบสะสมเหรียญเก่าก็ เข้าไปดูไปชมค่ะ หรือติดต่อขายก็เข้าไปดูนะคะใน แชทในห้องแชทของ Lazada หรือ Shopee นะคะ ลองติดต่อดูค่ะ สำหรับร้านนะคะ แต่ละร้านบางร้านก็จะรับบางร้านก็ไม่รับค่ะ ก็จะมีการติดต่อซื้อขายกันนะคะ เข้าไปดูไปชมค่ะ แต่ราคาขาย เราขายให้เขานี่ราคาจะลดลงนะคะท่านผู้ชม ไม่ใช่ว่าราคาขึ้นตามโบรชัวร์นะคะ แต่ถ้าเราประกาศขายเองค่ะ ก็จะอยู่ประมาณนี้ละค่ะ ถ้าสูงขึ้นก็คงจะไม่ใช่นะคะท่านผู้ชม ตามสภาพนิยมนะคะ เหรียญก็ขึ้นอยู่ตามสภาพด้วยนะคะ ถ้าสึกมากก็จะราคา drop ลงคล้ายๆกับร้านแรกนะคะ 40 บาท ก็ฝากไว้ด้วยค่ะ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามนะคะ